ไม่ถูกบอก
ปึ๊บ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 
ไอ้เธอบอกว่าแม่นหลักที่ป่า
เออ ไอ้เรื่องคือว่าที่อย่างคือว่าที่ขึ้นเขาขึ้นปลา
นั่นแหละมันลงไป หมาไปรัดไปแล้ว
เนี่ย แม่ไปแล้วเตี้ย แม่ ได้ไปไม่เศร้าอ่ะ บันไดเอาไปน่ะ เจ้าบันไดไป อ๋อ โอเคสวัสดีพี่น้องป้องปาย ทุกคนครับ ต้นไม้แม่ปลูกไว้ บ้านพัดลม เมืองพัดลมอีพอ เต็มเลย <laughs> หัวจะเสียบน้ำ อ๊บแบบบอกผ้าก้อนพี่น้อง อาจารย์โก้สวัสดี สวัสดีครับ นี่ครับเบิ้งบ้านตรงข้ามกันสะออนเนาะโอ้ย เกิดอีกจักศาสตร์ตั้งสิได้เฮียนหลังแบบสี่คือเพิ่น ขออนุญาตนะครับ ให้เบิ้งบ้านงามครับ อันนี้บ่เป็นบ้านแม่นครับ บ้านพระเจ้า ตรงข้ามกันเลย สะออน นี่เป็นบ้านแมนนะครับบ้านเกิดชัยภูมิ นี่ครับ นี่ครับรั้วพังแล้วรั้ว อันนี้เป็นที่ ข้างบ้านนะครับที่มูลของ ยายนะครับเป็นที่ของแม่นเองอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ตอนนั้นประกาศขายได้3 ปีกับบ่มีคนมาซื้อ นี่ มีผู้ใดสิอยากได้บ่ครับที่ตรงนี้ครับข้างบ้านแม่นเลยครับ ที่นี่ต้นมะขามหวาน ต้นมะพร้าวสิเอามะพร้าวไปเฮ็ด โอ้ กินได้พอดีแล้วเนี่ยเห็นบ่เมีย เอามีต้นแสบต้นบ่แสบเตี่ย สวัสดีพี่น้องอันนี้อีเมีย
สวัสดีจ้า
ฝนบ่ตกครับ แต่ก็ขึ้นมา ห้องน้ำนี่คือบ่มากออกซะแม่
เปิดอันนั้นน่ะเบิ่งเพิ่นบอกเพิ่นเบิ่งแม่ปลูกบักเขียไว้กินด้วย
โอ้ย ปลูกบักเขียไว้กิน ที่เฮาสูตรฮอดใส่แม่
คุณแล้วว่า
สูตรฮอดใส่
แดนสุดป่ะ
ได้แดนใด
มองรูปเนี่ยกับแม่น
มองรูปนี่แม่นบ่
แม่น
มองนี่ติ
เออนั่นนั่นนั่น
ฮอดใส่
นี่เอ้ยพี่นั่น
ฮอดใส่
ไล่มาเนี่ยมาเสีย
อ๋อเสานี่มานี่แม่นบ่เอาเขาเจ้าคือบ่ถมที่มาฮอดพี่ซะ
เออมาเนี่ย มันดันมาว่าท่านฮอด
อ๋อ จะพ่อไรบ่เมเนี่ย
บ่
มาพ่อไร มาเด้อครับใครอยากได้สถานที่ปลูกเฮียนข้างบ้านแม่เลย <laughs> สิขายต่อ อันนี้เป็นบ้านป้ากลาง บ้านป้า
ต้องบอกว่าตายเลย
ประทิบบ้านประทิบ อันนี้คือว่าทุบออก
ว่าท่านได้ทุบนี่ล่ะไอ้อุดว่าเจียวพันหนึ่งเงือดไหลแต่
เอาอย่างพันหนึ่งอะ
พัน
ทุบอันเนี้ย เอามาจากพ่อพันเดี๋ยวนี้ โอ้งามเนาะ แซงใหญ่ดีจักหน่วยนั่น
สิบกว่าพุ่นเลย
ปิด10เลยเตะ
เอา
สวัสดีครับ
กินทั้งที่ไม่สิทาง
สวัสดีทุกคนมีใครได้นี่สวัสดีแม่นิ่มครับสวัสดีลาเต้ สวัสดีพี่บุ๋มบิ๋มนะครับคิดฮอดครับ นี่ครับกำลังเอาบักพร้าวสิเอาไปงานบุญป้านะครับบ้า เฮ็ดบุญมื้ออื่นมื้อนี้เพิ่นเก็บดูก เฮ็ดบุญมื้ออื่นครับ เอาดีๆเด้อไม่เศร้าก็เป็นอัน ไม่ใช่ว่าอันนี้ลีออกเด้อ เจ้าอันคืนนี้บ่ฮอดแต่
บ่ถึง พูดวิด
มากินแน่ พี่อังกอร์คิดฮอดเด้อ
พูดวิด
เจ๊กอยู่แส
แล้วเสียกไม่ไอ้ผูกแขนมันรู้ มันรถไถนา
ยี่รถไถ
มองนั่งน่ะเปิดเบิ่ง
บ้านป้าครับ พี่น้อง ลืมเอาของดีไปให้ลุงไง อีหยังอ่ะ จารุวรรณอยู่ใส่
บอกจารุวัฒน์มันไปน้ำเฮาบอกไปเก็บดูค่ะ
จารุวรรณแม่บอกว่าไปเก็บดูกน้ำบอ ไปเก็บดูกป้าน้ำบอออกมาเด้อแม่บอก เอื้อ โอ้ยเห็นหมองปีนอนแล้ว เปิดวงคอนเจแฟนเปิดยุดดีก็ได้เหรอสถานที่คือเหมาะแถวมองนี่แม่ <laughs> ลงหมอลำสิ่งได้สบายตัวเนี่ยเนาะ อ่ะให้หนุ่ม อึบ อาจารย์โก้ อาจารย์โก้วางได้มืออื่นอาจารย์โก้ สวัสดีนะครับ โอ้ยมดแดงมดแดงมดแดง
น้ำอย่าทำมาหับอัน
เราสิไปแมคโครจารวันสิไปแมคโครแม่
ไม่อย่าง
ไปซื้อแก้วไปซื้อ อันแก้วก็ใส่น้ำเด้เราสิเอาไปบริจาคนะ
สั่งน้ำไม่บอกกันเลยสั่งน้ำ
สั่ง
สั่งเท่าไหร่
เปิดเลยลูก <laughs> เนาะเอาลำซิ่งมาลงนี่เนาะพอดีเลยนี่ หันหน้าไปทั้งพุ่นโอ้ยก็เป็นโควิดบ่อน ก็เป็นบ่มีโควิดนี่พอดีเลยเนี่ยตรงนี้ เก็บบัตร <laughs> อย่าว่าโควิดเด้อข้างบ้านอย่าว่าโควิดเด้อข้าง โควิดอยู่ไหนไม่มี <laughs> สวัสดีทุกคน ครับผม เอาบักพร้าวไปซอยงานบุญ นี่ครับอันนี้ข้างบ้านแม่นครับ ตรงนี้เป็นครัว บ้านหลังนี้ เป็น น้ำผักน้ำแรง เก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็มี FC ซอยอันนั้นอันนี้ ต้นไม้ก็ใหญ่นั่นแหละ อีหยังหับบักพร้าวแนวใดเดี๋ยวนี้ เหมือนมันจิบ่ตกใส่ตี สวัสดีพี่แก้ว ฟ้าเมื่อเป็นแต่ตกแต่บ่ตกครับแม่หมู มีกล้วยด่างบ่นอเห็นต้นกล้วย <laughs> กล้วยด่างเขาบอกกล้วยด่างมันแพงกันบ่ เดี๋ยวหักบักพร้าวก่อน
เดี๋ยวอาจจะนั่นลง
มันจิบ่ปวดลงมาติ
บอกอยู่อาจจะสิหักไปบ่
บ่
ผูกไว้ละติเนี่ย
สวัสดีครับ สัญญาณดีป่ะนี่พี่น้องสัญญาณชัดป่ะครับ
ว้าว้าว้า
เฮ้ย
พ่อเมื่อหยังคือว่าผูกไว้
เอาจะเอาเสียขึ้นไปยังแล้วนี่
ว้า
โอ้ย สงสัยพระเอกสิได้กิน
ตายแล้ว โอ้ เอาแสงไหมโอ้ได้แหงมันได้